The Kop News รายสัปดาห์ The Kop News Weekly เมื่อคืนที่เซนต์เจมส์พาร์คคือบอกตรงๆว่าลุกเป็นไฟสุดๆ บอลมันแบบหัวใจจะวาย นิวคาสเซิลเปิดบ้านใส่เต็มๆ ส่วนหงส์แดงก็สู้ไม่ถอย ผลคือเราสุดท้ายบุกเฉือนชนะไป สามสอง แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่สกอร์อย่างเดียว เพราะไฮไลท์จริงๆ อยู่ที่เจ้าหนูริโอ เอ็นกูโมฮา วัยแค่ สิบหก ปีกับอีก สามร้อยหกสิบเอ็ด วัน ที่ลงมาไม่กี่นาทีแล้วซัดประตูชัยให้หงส์แดงในนาทีที่ ร้อย แบบแฟนๆ ถึงกับอ้าปากค้าง คิดดูนะครับ เด็กอายุยังไม่ถึง สิบเจ็ด ด้วยซ้ำ กล้าแกร่ง เดินลงสนามใหญ่แบบไม่สะทกสะท้าน ยิงอย่างมั่นใจจนพี่ๆ ในทีมยังอึ้ง โดยเฉพาะ Virgil van Dijk ถึงกับเอ่ยปากบอกเลยว่า นี่มันคือ ดรีมเดบิวต์ ของจริง พร้อมฝากน้องชายว่าขอให้สนุกกับช่วงเวลาแบบนี้ เพราะมันไม่ได้มาบ่อยๆ รีโอยังพูดเองด้วยนะว่า รู้สึกพิเศษสุดๆ ที่ได้ทำประตูชัยให้ทีมเก็บ สาม แต้มแบบดุเดือดเกมนี้ บอกเลยว่าความมั่นใจเกินอายุไปหลายปี แถมยิงทีเดียวกลายเป็นประวัติศาสตร์ไปเลย เพราะเขาคือนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูให้ Liverpool ได้ อายุแค่ สิบหก ปีกับอีก สามร้อยหกสิบเอ็ด วัน ทำลายสถิติเดิมของเบนวูดเบิร์นที่เคยทำไว้ตอน สิบเจ็ด ปีกับ สี่สิบห้า วัน ไม่จบแค่นั้นนะครับ เจ้าหนูรีโอยังเป็นแค่คนที่ สอง ในพรีเมียร์ลีกที่อายุต่ำกว่า สิบเจ็ด แล้วยิงประตูชัยได้ ต่อจากตำนานอย่างเวนรูนี่อีกด้วย โอ้โห มันคือการแจ้งเกิดที่โคตรอลังการ บ้านแตกตลาดแตก แฟนหงส์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละเด็กมันของจริง แล้วพวกคุณล่ะคิดยังไงกับเจ้าหนูรีโอคนนี้ ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนในเส้นทางนักเตะอาชีพ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง The Kop News รายสัปดาห์ The Kop News Weekly ใครกดติดตามขอให้หล่อ ให้สวย รวยรวยเฮงเฮงถูกหวยเบอร์โต๊ดๆกันทุกงวดเลยเด้อ